คิ้วบอยที่หมอหลวงอ่ะโอ้บอกเลยว่าเด็ดมาก
แต่หัวนมเขาชมพู
ดีใจมากเลยใจพี่ลุย
ท่านี้เลย ใจตึบตึบเฮ้ยทำไมเราเห็นกล้ามแล้วเราใจเต้นวะบางอย่างไม่ต้องเล่า
เอาละ
อันนี้ก็เรื่องจริงเหมือนกัน
ครับตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นภาคต่อแต่พอได้อ่านแล้วก็รู้ว่าเอ้ยไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยที่สำคัญคือคนละยุคคนละสมัยเลยครับ
เออ
เพราะว่าอย่างภาคที่แล้วเนี่ยอย่างทองเอกเนี่ยในยุครัชกาลที่ห้าครับของเราหมอหลวงยุครัชกาลที่สามครับเป็นเกี่ยวกับการแพทย์แผนไทยเหมือนกันครับผมคุยกับพี่ชูอะครับคือบอกว่าเรื่องราวแล้วก็การรักษาต่างๆของการแพทย์แผนไทยมันยังมีอีกเยอะที่น่าสนใจมากๆครับพี่ชูก็เลยอยากจะเล่าต่อแล้วก็อยากจะยังมีการรักษาอีกหลายรูปแบบที่อยากจะนำเสนอออกมา
อืม อืม ที่สาม ใช่ค่ะ ในเรื่องเนี้ยก็จะหยิบมาแล้วก็เป็นความรู้ใหม่ๆด้วยให้กับคนดูด้วยนะคะขณะเราเล่นเรายังแบบเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอแบบว้าวแบบรักษาอย่างนี้เหรอแล้วก็ในยุครสามอ่ะเขามีแบบขนาดนี้แล้วเหรอส่วนตัวพี่โอเนี่ยก็จะว้าวกับการรักษาปัจจุบันของเราอะไร
ว้าว อืม ใช่ครับเพราะว่าคิมก็เป็นนักศึกษาแพทย์ยุคปัจจุบันครับเราก็ทำให้เราแบบเหมือนแอบรู้อนาคตจากเพื่อนเราที่เขามาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยเราก็ว้าวแต่เราก็พยายามคิดภาพตามอะไรเงี้ย
แพทย์ ใช่ แต่ของพี่โอจะมีเรียนเยอะอยู่
เยอะครับก็ตั้งแต่วันแรกเลยครับที่เริ่มเหยียบเข้ากองนี้ก็เริ่มเรียนเลยการย่ำข่างครับย่ำข่างก็จะเป็นการรักษาแบบหนึ่งในการคลายเส้นอะไรเงี้ยครับของยุคสมัยนั้นก็จะเป็นเหล็กล้อๆเลยครับวางไว้กับถ่านแล้วเราก็ให้เอาเท้า
อ๋อแล้วมัน
จุ่มน้ำมันแล้วก็ผ่านฟุบให้ไฟลุกให้เท้ามีมีความร้อนไปเพื่อคลายเส้นอะไรเงี้ยครับใช่ครับแต่ขนหน้าแข้งก็หายนะครับตอน
อืม
อันนี้ไม่รู้ไม่ใช่คนรวย
ร่วงร่วงไปครึ่งขาครับ
ไม่ใช่คนรวยก็เลยร่วง
แต่คือมันเป็นยุคนั้นนะครับมันก็เป็นยุคที่เออมันต้องเป็นแบบนี้ครับก็คือจะมีพี่ในเรื่องเนี่ยจะมีนักเรียนหมอจริงๆมาสาธิตให้เราดูตลอดครับพี่หมอก็จะ
เออ
ใช่
แบบฟุบเนี่ยโอ้สบายมากแบบไม่ร้อนแต่ผมมองไปที่ขนหน้าแข้งมันยู่ ใช่ฮะมันขดติดกันไปหมดเลยอะไรเงี้ยลองจริงๆไม่ใช่แค่โอ้นะครับนักเรียนที่เป็นนักเรียนหมอคิ้วบอยทั้งหมดนะฮะเรียนกันหมดขนหน้าแข้งหายหมด
อืม
แต่คือมันมันสนุกแล้วมันมันรู้สึกว่ามันว้าวครับมันไม่ได้มีแค่นี้มีแบบใช้ปลิงรักษาอย่างเงี้ยครับ
อืม
เอาปลิงมาเพื่อดูดพิษออกดูดเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ คือทุกอย่างที่ทำก็คือเป็นสูตรของจริงหมดเลย
ของจริง
เป็นประวัติศาสตร์จริงด้วยค่ะ
สามารถทำได้เองครับแต่ว่าถ้าเป็นอะไรที่มันลึกซึ้งอะครับพี่ก็ไปหาหมอ การแพทย์แผนไทยเถอะครับไปหาหมอไทยเถอะครับ
เออ
เรื่องนี้คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวยาแล้วก็โรคต่างๆอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะกว่าเรื่องทองเอกด้วยซ้ำค่ะ
โอ้โหคิ้วบอยฮะ
โอ้โหคิวบอยซิกแพคหมดเลยอ่ะ
โอ้โหคิมสนุกสนาน
<laughs> จริงๆเวอร์
คิมเบอร์ลี่อ่านบทอยู่ในกองฮะ คิ้วบอยเดินผ่าน
อะไรอย่างเงี้ย
บทตก
ว่ายังไง
ผมแต่งขึ้นมานะพี่ไม่จริง คือแก๊ง
นี่ก็เชื่อหรอก
พี่อย่าเชื่อโอ้ดิ
ดูก่อนแต่ว่าเราก็คิวบอยเหมือนกันนะเราก็เป็นตำนานนะ
อุ้ยแต่คิ้วบอยที่หมอหลวงอ่ะโอ้บอกเลยว่าเด็ดมาก
แต่หัวนมเขาชมพู
โอ้โห
นี่เหรอคะอู้ถอดบ่อย
น้องไม่รู้ผมขยี้ก่อนเข้าฉาก
เอาเหรอ
ผมบิ้วผมบิ้วเพราะว่า
บิ้วหัวนม
ผมได้ชื่อนั้นมาแล้วไงเดินขูดกับกำแพงไง
มีหน้าทำไม
เดี๋ยวเลือดซิปหรือเปล่า
สิบนิดนึงแต่แดงไงแต่ชมพูไง
เออ คุ้มค่าพี่ก้องร้องไห้นะดีใจมากได้แฟนที่อยู่
ใช่ ท่านี้เลย
เออ
เออคือคิ้วบอยเนี่ยฮะคือน่าสนใจทุกคนโอ้ต้องบอกว่าวันแรกที่ได้ไปลองเวิร์กช็อปอะครับผมประทับใจมากว่าถอดเสื้อกันหมดเลยผมแบบ เฮ้ย ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแบบ
แล้วพี่โอถอดปะ
ใจตึบตึบเฮ้ยทำไมเราเห็นกล้ามแล้วใจเต้นวะอ๋อหลายคนแบบ
เออ
พาตื่นเต้นไง ไอ้ผู้ชายผู้ชายอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลย ค่อยๆ <laughs> ไม่แพ้กันนะเพราะว่าแต่ละคนอ่ะมีเสน่ห์ของตัวเอง
ไม่แพ้หรอกเพราะว่าหลังจากที่พี่โอเห็นเขาถอดเสื้อพี่โอเข้าฟิตเนสเลย
จริงเหรอ
ใช่จนดัมเบลตกใส่เท้า เท้าแตก
บางอย่างไม่ต้องเล่า
เอาละ
ไม่ไอ้เรื่องจริงป่ะเนี่ยเรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริง
ไม่รู้ว่าไหนคือเรื่อง
พอดัมเบลตกใส่เท้าก็เลยแบบช่างมันขายหัวนมแล้วกัน
ช่างมันปุ๊บก็เลยเน้นเน้นที่หัวคราวนี้พอเน้น เน้นหัวเอ้ยก็ได้อยู่นี่หว่า
อ่า อ่า
อ่า
เราไม่ธรรมดาก็เลย
อ๋อเราเน้นเราเน้นสิ่งที่มันมีชื่อเสียงอยู่แล้ว
ใช่
อ่า
ไม่เอาก็อย่างที่บอกเรามีแพทย์มาดูให้หมดเลย
อ๋อก็คือประกบแต่ละคนเลยว่าของใครแผนไหนแผนไทยกับแผนปัจจุบันนะ
ใช่ ประกบเลยใช่ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าผิดก็จะต้องเทคใหม่เลยบางทีแค่นิดๆหน่อยๆครับแค่เทตัวยาผิดก่อนกันหรือหลังกันก็ไม่ได้
อืม อืม
อืม
ก็คือแต่ถูกต้องตามหลักการแพทย์หมดเลยทั้งแบบแผนกังวลทั้ง blocking กังวลทั้ง dialogue กังวลไปหมดเลย ครับ กดดันตรงที่บางทีตัวยามีน้อย
อ๋อใช้สอยยังประหยัด
ใช้สอยยังประหยัด
อ๋อใช่
เทพลาดไป take หนึ่งโอ้โหทีมพ็อปมองหน้าเลย ก็คือบทก็ต้องพูดเทก็ต้องแต่น้อยโอ้
เออ มุมกล้องก็ต้องได้
ลำบากไปหมด ตอนนี้ต้องสนับสนุนของยุครอสามก่อน
อ่า
เพราะว่าถ้ารอสามในเรตติ้งตู้มนะ
ตู้นี่คือ
ระเบิดอะปั้งโอ้โหยี่สิบกว่าต้องไปนู่นแล้ว
ยี่สิบ
ต้องบอกว่ายุครัชกาลที่สามอะครับมันเป็นยุคที่น่าสนใจมากๆเพราะว่ามันมีเรื่องของทั้งการแพทย์แผนตะวันออกตะวันตกที่เข้ามาด้วย
อืม
แล้วก็มีสงครามด้วยครับ
สงครามด้วยค่ะเอาเป็นว่าฝากละครเรื่องนี้ในใจของทุกคนแล้วกันค่ะขอให้ดูอย่างมีความสุขไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะแล้วก็ปล่อยใจให้สบายๆไม่ต้องไปเปรียบเทียบแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ไปเลยค่ะแล้วรับรองว่าทุกคนจะแบบ feel good แล้วก็ได้ความรู้ได้สาระแล้วก็เป็นละครที่น้ำดีมากๆก็เลยอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆค่ะ